สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะทำผัดปวยเล้งให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ซึ่งเป็นผัดที่ง่ายๆ 5 นาทีเอาขึ้นมาทานได้เลย เราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ไปค่ะ คะ นี่ก็คือปวยเล้งนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทราย แล้วก็ซอสเห็ดหอม ซึ่งเราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์เลยนะคะ ทานกันง่ายๆค่ะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ไปค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือใส่น้ำมันลงไปนะคะ นี่ค่ะ จะใส่กระเทียมลงไปค่ะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะใส่ปวยเล้งลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ผัดง่ายๆค่ะ แล้วก็ใส่ซอสภูเขาลงไปสัก2หยด นะคะ ทานง่ายๆมากเลยนะคะ อร่อยด้วยค่ะ ปวยเล้งนี่เราซื้อจากของโครงการหลวงนะคะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอา 5 นาทีเองค่ะ เราก็เอายกขึ้นตั้งโต๊ะได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ สุกแล้วนะคะ เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ นี่เราผัดกับกระเทียมเฉยๆนะคะ ซึ่งก็อร่อยค่ะ